นี่ขวดน้องจอยอ่ะเขาดูซึมๆเนาะแกรู้ไหมว่าเขามีปัญหาอะไร โยเจเล่นอะไรครับเจ็บนะเนี่ยก็<ว>ฉันเรียกแกตั้งหลายรอบแล้วว่าแกหัดสนใจคนอื่นบ้างดิ <t> น้องต้นคะน้องต้นรู้ไหมคะว่าน้องจอยอะ่ะเขามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปถามให้ผมก็เป็นห่วงน้องเขาอยู่เหมือนกันหยดุดเลยอคุณต้น <t> เออน้องจอยซะ มีปัญหาอะไรจ๊ะเรื่องงานเหรอบอกพวกเราได้นะโดนบอสด่ารอจ๊ะหรือว่าฝนตกรถติดเขียนคิ้วไม่ติดทาลิปสติกผิดเบอร์ไอขวดมันใช่เวลาไหมหรือว่าจะเป็นปัญหาเรื่องหัวใจลอจ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพี่ช่วยได้นะเพราะว่าสีห้องหัวใจของพี่เนี่ย ยังว่างอยู่นะจ๊ะมีปัญหาเรื่องเงินนะคะเร่งครับงานคุณพอก่อนใบสองเลยครับเร่งแล้วเร่งเร่งร้อไม่มีใครช่วยจอยได้หรอกค่ะจอยเอ้ยคุณต้นยืนเลยพวกเราช่วยได้จ้าน้องจอยจ้าเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวพวกเราลงขันกันนะเนเน้ๆๆๆๆค่ากี่ร้อยละจ๊ะครึ่งล้านนะคะ ใครช่วยจอยได้หรอโรงงานเซรามิกของพ่อจอยอะขาดเงินหมุนเราจะต้องปิดตัวเราแลนี้แล้วอะค่ะพี่ต้นช่วยจอยได้หรอคะพี่ช่วยไม่ได้แต่ KTB S SME ช่วยได้ ธุรกิจขนาดเล็กจะเพิ่มสภาพคล่องหรือขยายกิจการก็สบายมากเพราะสินเชื่อ SSM ีกรุงไทยเขาใจไซส์เล็กอยู่แล้วเดี๋ยวโทรหาเพื่อนพี่ที่แบงค์เบอร์นี้เลยขอบคุณมากเลยนะคะเออไม่เป็นไรหรอกครับมันจอยจ้าขอบคุณพี่ต้นนะคะมาสินเชื่อกรุงไทยเอาใจน้องจอยไปเต็มๆส่วนไอ้คุณต้นนี่ก็รอไปอีก เราก็คงหมดหวังกันน้องจอแล้วล่ะก็คงเหลือแต่มากลับบ้านกันนามาใครมาแกโอ้ยลุกไปก็ไม่บอกอุ้ยเจ็บ